ยืนหมดเลย
คนหนึ่งสาวขึ้นมาอีกคนหนึ่งก็จะคอยพันกับตัวทุ่นไว้นะครับเพื่อเก็บไว้ใช้งานง่ายๆ
ครับ
มีลุ้นนะดูจากอะไรว่ามีลุ้นครับ น้ำหนักนะครับนี่
ครับ
เป็นไงโอ้โหแม่นมากนะครับอันนี้เป็นปู
โอ้เป็นปูทองหลาง <laughs> ปูทองหลางครับ
ปูทองหลาง
ครับ
เสร็จปุ๊บนะครับพอได้ปูมานะ แกะใส่ปุ๊บมัดเลยนะครับแล้วในนี้มีอีกสองตัวนะรวมเป็นสามตัวนะครับ
เหมือนกับปูม้าเลย
โหแน่นมากนะ
แต่ส่วนใหญ่เขานิยมปูม้าเพราะว่าเปลือกมันจะนิ่มกว่าอันนี้เปลือกมันแข็งหน่อย
อ่า
ครับ
เย้
นี่ปูม้าตัวแรกเลย
มาแล้วนะครับปูมาที่เรารอคอยนะครับ
<laughs> อ่ะตัวนี้เป็นปูใหญ่ด้วย
โอ้ย
ครับ
ไซส์นี้ยิ้มเลยยิ้มมุมปากเลยนะครับไซส์นะฮะ
ครับ <laughs>
ไม่กลัวอยู่แล้วนี่มาแล้วนะครับปูม้าตัวที่หนึ่งนะครับไซส์นี้ถือว่าใหญ่
ครับ
ใหญ่เลยนะครับไซส์นี้โอเคเลยนะฮะ มีลุ้นอีกแล้วเอ
มีรุ่นอีกแล้
อมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับเฮ้ย
ว
ย่านนี้ถือว่า ชุกชุมนะครับปูม้านะครับ
โอ้โหปูม้าใหญ่เลย
ตัวนี้นะครับก้ามสีฟ้ามาเลยนะครับนี่โอ้โหตัวนี้สวยมากนะครับ ฟาอีทฟาอีทพี่อยากได้แบบนี้อีกอะ
<laughs> ครับ
<laughs> สั่งไม่ได้นะครับนี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นปูม้าที่
ได้แล้วน้องอิดใจ
สวยที่สุดในวันนี้นะครับ
อีเลยฟุ้งลิ้นไปมาโอ้โน่นโน่นเห็นเลยเห็นเลยโตโตโตเห็นเลย
แต่ว่าเป็นแค่รอบประมาณสักไซส์ประมาณสักไซส์ที่สิบเท่านั้นเองนะครับน่าจะยังมีอีก อาจจะเจอสวยกว่านี้นะครับแล้วก็ใหญ่กว่านี้ด้วยเฮ้ยมันเล่นพี่แล้วมันเล่นพี่แล้ว เฮ้ย โหมันตรงนี้ช้ำไปหมดแล้ว
มาอีกแล้วสองตัวคู่เลย
เฮ้ยโหใหญ่มากนะครับ
<laughs>
เฮ้ย โหทิ้งอันนี้เลยนะฮะ
น้องอิทช่วยช่วยพี่เขาเลยด้วยนะ
นี่ ดูนะครับโหปูม้าตัวนี้ใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าตัวที่แล้วอีกนะครับ สีสวยนะครับสีฟ้ามาเลยนะครับ นี่มาสองตัวติดเลยนะครับอยู่ในไซส์เดียวกันนะครับนี่ ปูม้าเกาะปู บางครับทำไมแถวนี้ปูมันตัวไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ เพราะว่ามันปูใหญ่มันจะเดินทางมาจากด้านนอกเข้าสู่ด้านในน้ำลึกปูมันจะใหญ่กว่า
ครับ ใหญ่กว่าน้ำที่
ครับ
ตื้นๆหน่อย
ครับเพราะว่าน้ำตื้นส่วนใหญ่มันจะเป็นปูเล็กเป็นปูอนุบาลที่เข้าไปอยู่ด้านด้านด้านในครับ
อ๋อ
ครับใช่เพราะว่ามันจะหากินได้ง่ายเพราะว่าด้านนอกนี้มันจะเป็นปลาตัวใหญ่เหยื่อมันจะหายากหน่อย
ครับ อืม อ่าพอยิ่งน้ำลึกนะครับก็ยิ่งเป็นพื้นที่แห่งสมรภูมิ
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมีความแข็งแกร่ง
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ